สวัสดีครับ ผมกิต จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ช่วงที่พี่เกมเรียนอยู่ชั้นม.6 และเรียนรอดออยู่ที่ชั้นปีที่ 3 ในปีนั้นช่วงฤดูร้อน โรงเรียนของเกมเป็นโรงเรียนสุดท้ายที่ต้องไปศูนย์ฝึกรอดอ ที่จังหวัดแห่งหนึ่งในภาคอีสาน เกมกับเพื่อนๆคิดว่าต้องสบายแน่ๆ พอรุ่นพี่เคยเล่าให้ฟังว่าถ้าได้ไปโรงเรียนได้ท้ายแทบไม่ต้องฝึกอะไร การเดินทางเป็นไปอย่างปกติ อากาศร้อนจนขนลุก จมูกเต็มไปด้วยฝุ่น ตาที่แทบจะลืมไม่ขึ้น เกมกับเพื่อนๆเมื่อมาถึง ก็โดนตามธรรมเนียมคือการหมอบ และเดินทางไกลระยะเกือบ10 กิโลเมตร เกมต้องแบกเป้หนักๆเมื่อเกือบถึงฐานฝึก เกมที่แทบจะไม่เหลือเรี่ยวแรง เขาได้คว้ากระติกน้ำข้างกระเป๋า แต่เมื่อเปิดออกมา กลับพบว่าไม่มีน้ำเลยแม้แต่หยดเดียว เมื่อเดินต่อไปเรื่อยๆ เกมรู้สึกเหมือนจะเป็นลม ตาของเขามองไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง เห็นนักศึกษาวิชาทหารกำลังวิ่งรอบต้นไม้ แล้วเกมก็เป็นลมล้มไป เมื่อเกมตื่นขึ้นมาเขาเดินออกไป และพบว่าเพื่อนถูกทำโทษกันอยู่ เกมถูกเรียกเข้าแถว เพื่อรอฟังระเบียบแบบแผนการฝึกในวันแรก ที่นี่มีกฎอยู่อย่างเดียวก็คือ ไม่รู้อะไรให้ถาม ห้ามทำอะไรโดยพละการ ทุกคนทราบ ครูฝึกบอก เกมกับเพื่อนเอาของไปเก็บและบ่นว่าทำไมต้องดุขนาดนั้นวะ กูไม่เข้าใจจริงๆ ดูทรงแล้วน่าจะหนักมากๆเลยว่ะ วันที่เหลือ เกมที่ฟังไปเก็บของไป สายตามองไปที่ต้นไม้ และไม่เจอกับใครที่วิ่งรอบต้นไม้อีกแล้ว เย็นวันนั้น หลังจากการฝึกอันแสนทรหด ครูฝึกได้ให้ทุกคนไปอาบน้ำ และจะมีการเรียกประชุม เพื่อหาว่าคืนนี้ใครจะเป็นคนเฝ้าเวร เกมกับเพื่อน เมื่ออาบน้ำเสร็จก็รีบมาเข้าแถว โชคดีที่เกมและเพื่อน ถูกจัดเข้าเวรในคืนที่ 4 และคืนนี้เขาต้องรีบนอนพักผ่อน เพื่อเก็บแรงไว้ฝึกต่อไป เย็นวันต่อมา ก่อนที่เกมจะไปอาบน้ำเขาได้สังเกตเห็นว่ามีคนกำลังเอาธูปไปปักใต้ต้นไม้ เกมเดินไปถามว่าเขาคนนั้นกำลังทำอะไร เขาบอกว่าอ๋อเห็นครูฝึกบอกพวกกูให้มาทำอ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวคืนที่4มึงก็ต้องทำเกมได้ยินแบบนั้นก็งงว่าทำไมถึงต้องทำเขาก็กลับไปอาบน้ำต่อปกติเขาก็กลับไปอาบน้ำต่อตามปกติ คืนนั้นเกมกับเพื่อนนอนอยู่ด้วยกัน2 คนเกมได้ยินเสียงเพื่อนพูดว่าทำไมต้องลงโทษกูคนเดียวด้วยวะกูไม่เข้าใจเลยเหนื่อยก็เหนื่อยเกมที่ได้ยินแบบนั้นก็พูดว่าก็มึงนั่นแอบหลับช่วยกันหมดนั่นแหละ เพื่อนของเกมเงียบไปสักพักแล้วค่อยๆหันมามองหน้าเกม เนาะซวยกันหมดเลย เกมลืมตาตื่นขึ้นมาและพบว่านั่นไม่ใช่ใบหน้าของเพื่อนเขากลับเป็นใบหน้าที่แห้งซีดผิวแตกตาเหลือกขาวเกมสะดุ้งและรีบหันไปมองที่เพื่อนและพบว่าเพื่อนก็นอนอยู่ปกติ คืนนั้นเกมต้องข่มตานอนจนถึงเช้า ในคืนที่4เป็นคืนที่เกมต้องเฝ้าเวรกับเพื่อนของเขา เกมที่ได้รับหน้าที่ต้องไปเฝ้าแถวห้องน้ำเพราะครูฝึกกำชับมาว่าถ้าในตอนเช้าเห็นว่าพื้นห้องน้ำเปียกต้องโดนซ่อมทุกคน เพราะเขาไม่อนุญาตให้ใครเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนขณะเดียวกัน เพื่อนของเกมได้ขอตัวไปที่เต็นท์เกมสังเกตเห็นว่าที่พื้นเหมือนมีรอยเท้าคนเดินเข้าไป และตะโกนเข้าไปว่าเสร็จยังครับผมต้องอยู่เฝ้าต่อ และมีเสียงตอบกลับมาว่าผมยังไม่เสร็จรอก่อนนะ ต่อมาเพื่อนของเกมวิ่งมาหา แล้วจู่ๆก็วิ่งเข้าห้องน้ำนั้นไป เกมเห็นแบบนั้นก็ตะโกนไปว่า เฮ้ยมึงมีคนติดอยู่ข้างใน แต่สุดท้ายก็ห้ามไม่ทันเกมตกใจอย่างมากที่จู่ๆเพื่อนของเขาเข้าไปแบบนั้นและเปิดประตูมาก็ไม่มีใคร เกมคิดว่าแล้วเมื่อกี้เสียงใครตะโกนออกมา คืนนั้นเกมนอนไม่หลับจนถึงเช้าเพราะนั่งคิดถึงเรื่องในคืนนั้นในฝันและเสียงที่ได้ยินในคืนนี้เช้าต่อมาเป็นวันสุดท้ายที่ทุกคนกำลังจะเก็บของขึ้นรถเกมรวบรวมความกล้าเล่าเรื่องตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอนักศึกษาวิชาทหารวิ่งรอบต้นไม้ครูฝึกที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ และลากตัวเกมไปคุย และบอกว่าเด็กคนนั้นยังอยู่อีกเหรอ ครูคิดว่าเขาไปแล้วซะอีก ครูฝึกเล่าให้ฟังว่า เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้ว เด็กคนนี้ถูกทำโทษให้วิ่งรอบต้นไม้ เพราะแอบไปหลับตอนครูฝึกกำลังสอน อากาศที่ร้อนและอุทำให้เด็กคนนั้นเป็นลมที่ใต้ต้นไม้ และเสียชีวิตในเวลาต่อมา กว่าจะมีคนไปเจอร่างก็เกือบ2 ชั่วโมง ครูฝึกยังบอกทิ้งท้ายด้วยว่า ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร เพราะเขากลัวว่าพ่อแม่ของเด็กอาจจะเป็นห่วง และคิดว่าดวงวิญญาณยังไม่ไปไหน ปัจจุบัน ต้นไม้ต้นนั้นถูกตัดไปแล้ว และไม่มีใครเจอดวงวิญญาณนั้นอีกเลย สนับสนุนโดย เพจ โกสตอม พายุลูกใหม่ เจาะลึก ครบทุกมิติ ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ